ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ตอนนี้ แปลว่าคุณถูกดึงดูดให้มาที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่างค่ะ ไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และการที่นิ้วของคุณหยุดสไลด์ตรงคลิปนี้ การที่หัวใจคุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องฟัง นั่นคือสัญญาณจากจักรวาลที่กำลังส่งข้อความมาถึงคุณแล้วค่ะ วันนี้ไพ่ทาโร่มีเรื่องราวที่ต้องการบอกคุณเกี่ยวกับพลังต้านที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่แอบมองคุณอยู่ ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด และเกี่ยวกับพลังภายในตัวคุณที่แข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยรู้มาตลอด ถ้าคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยออกช้าๆ แล้วมาเปิดไพ่ด้วยกันค่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เหนื่อยกายนะ แต่เหนื่อยใจ เหนื่อยกับการต้องพิสูจน์ตัวเอง เหนื่อยกับการต้องทำให้คนอื่นเข้าใจ เหนื่อยกับการต้องยืนหยัดในทางของคุณเอง ทั้งๆที่บางครั้ง รอบตัวคุณเต็มไปด้วยเสียงที่ขัดขวาง เต็มไปด้วยพลังงานที่ดูเหมือนจะดึงคุณให้หยุด ให้ถอย ให้ล้มเลิก คุณอาจสงสัยบางทีว่าทำไมถึงต้องยากขนาดนี้ ทำไมทุกก้าวที่คุณเดินไป มันถึงต้องมีอุปสรรค มีคำพูดที่แทงใจ มีพลังงานที่รู้สึกเหมือนมีคนอยากให้คุณพลาด คุณรู้สึกใช่ไหมคะว่า บางครั้งมันไม่ใช่แค่เหนื่อยจากการทำงานหนัก แต่มันเหนื่อยจากการต้องต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น กับพลังบางอย่างที่พยายามดึงคุณลง และคุณรู้ไหมคะว่า สิ่งที่คุณรู้สึกนั้น มันไม่ได้ผิดเลย มันไม่ได้อยู่ในหัวคุณ มันเป็นจริง และวันนี้ไพ่ทาโร่กำลังจะบอกคุณว่า เบื้องหลังพลังต้านนั้น มีคนคนหนึ่งที่แอบอิจฉาคุณอยู่จริง ๆ ค่ะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น คุณต้องรู้ก่อนว่า คุณยังยืนอยู่ได้ และนั่นคือพลังของคุณเองค่ะ คุณไม่ได้ยอมแพ้ คุณยังเดินหน้าต่อ แม้รอบตัวจะไม่เป็นใจ แม้จะมีคนพยายามดึงคุณลง คุณก็ยังอยู่ที่นี่ ยังมีลมหายใจ ยังมีพลังที่จะสร้างสรรค์ ยังมีหัวใจที่เต้นไปตามความฝัน และนั่นคือสิ่งที่บางคนอิจฉาที่สุดค่ะ ตอนนี้มาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ The Magician นี่คือไพ่ของคุณ นี่คือพลังของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วภายในตัว และนี่คือสิ่งที่บางคนแอบจ้องมองอยู่ The Magician เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการแล้ว คุณมีไม้กายสิทธิ์ คุณมีพลังแห่งการสร้างสรรค์ คุณมีทักษะ ความสามารถ ความมุ่งมั่น และที่สำคัญที่สุดคือ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แม้จะมีบางช่วงเวลาที่คุณสงสัย แต่ลึกๆแล้วคุณรู้ว่าคุณทำได้ และคุณรู้ไหมคะ พลังแบบนี้มันมองเห็นได้ มันมีออร่า มีพลังงานที่แผ่ออกมา คนรอบข้างคุณรู้สึกได้ว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณกำลังสร้างอะไรบางอย่าง คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ชัดเจน แม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดออกมา แม้ว่าคุณจะเดินอย่างเงียบๆ แต่คนอื่นมองเห็นค่ะ และเมื่อคนอื่นเห็นพลังนี้ บางคนก็รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ
แต่บางคน บางคนกลับรู้สึกอิจฉา ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ มีของขวัญจากจักรวาล มี talent ที่บางคนอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะได้มา หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ คุณอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในการสื่อสาร มีพลังในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ หรือแม้แต่มีความสามารถในการรักษาตัวเอง และลุกขึ้นมาใหม่หลังจากล้มลง และที่สำคัญที่สุดคือ คุณกำลังใช้พลังนี้เพื่อสร้างอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ค่ะ คุณไม่ได้นิ่งเฉย คุณไม่ได้นั่งรอ คุณกำลังเคลื่อนไหว กำลังทำ กำลังสร้างสรรค์ กำลังก้าวไปข้างหน้า แต่รู้ไหมคะ ยิ่งคุณเก่งขึ้น ยิ่งคุณเดินหน้าไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคนที่จะรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเท่านั้น และนี่คือไพ่ใบที่สอง Ten of Cups นี่คือสิ่งที่คุณกำลังมุ่งหาค่ะ นี่คือความสุข ความสมบูรณ์ ความสงบสุข ความรู้สึกว่าชีวิตฉันสมบูรณ์แล้ว ฉันมีความสุขแล้ว ฉันไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้ว และไพ่ใบนี้ก็บอกอีกว่า คุณกำลังใกล้ถึงแล้วค่ะ คุณเกือบถึงแล้ว คุณเดินมาไกลมากแล้ว และความสุขที่คุณใฝ่หานั้น มันอยู่ไม่ไกล แต่คุณรู้ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้บางคนอิจฉาคุณมากที่สุด คนคนนั้นมองเห็นว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่เขาอยากได้ คุณกำลังจะมีความสุขที่เขายังไม่มี คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขายังทำไม่ได้ และแทนที่เขาจะดีใจให้คุณ แทนที่เขาจะรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจ เขากลับรู้สึกอิจฉา รู้สึกขมขื่น รู้สึกว่าทำไมคุณถึงได้มีในสิ่งที่เขาไม่มี และนี่คือจุดเริ่มต้นของพลังต้านนั้น
และตอนนี้เรามาถึงไพ่ใบที่ สาม Five of Wands นี่คือไพ่ของความขัดแย้งของการแข่งขัน ของพลังงานที่ชนกัน นี่คือไพ่ที่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในสนามที่เต็มไปด้วยคนที่พยายามดึงคุณลง คนที่พยายามทำให้คุณสับสน คนที่พยายามทำให้คุณสงสัยในตัวเอง และไพ่ใบนี้กำลังเปิดเผยความจริงให้คุณเห็นว่า เบื้องหลังพลังต้านที่คุณรู้สึก เบื้องหลังคำพูดที่แทงใจ เบื้องหลังการกระทำที่ดูเหมือนจะขัดขวางคุณ มันมาจากคนที่อิจฉาคุณค่ะ คนคนนี้อาจจะอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คุณคิด อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก คนที่เคยเป็นเพื่อน คนที่คุณเคยไว้วางใจ หรือแม้แต่คนในครอบครัว คนคนนี้ไม่ได้โจมตีคุณอย่างเปิดเผย ไม่ได้ว่าคุณตรงๆ แต่เขาใช้วิธีที่ละเอียดกว่านั้น เขาอาจจะทำเป็นไม่สนใจคุณ ทำเป็นไม่เห็นความพยายามของคุณ หรืออาจจะพูดจาแบบ passive aggressive ที่ฟังดูเหมือนปกติ แต่จริงๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแย่ คนคนนี้อาจจะบอกว่า โอ้ คุณทำได้จริงเหรอ ฉันไม่คิดว่าคุณจะทำได้นะ หรืออาจจะบอกว่าดีนะที่คุณโชคดี ทั้งๆที่คุณรู้ดีว่ามันไม่ใช่โชค มันคือความพยายามของคุณ หรือบางทีเขาอาจจะเงียบไป หายไป ไม่ติดต่อคุณ เมื่อคุณเริ่มเก่งขึ้น เริ่มประสบความสำเร็จ
และคุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่คนคนนี้กำลังทำมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยทั้งหมด มันเกี่ยวกับเขาเองทั้งหมด เขาอิจฉาคุณเพราะว่าเขาเห็นในตัวคุณซึ่งสิ่งที่เขาไม่กล้าทำ เขาเห็นความกล้าหาญที่เขาไม่มี เขาเห็นความสำเร็จที่เขาปรารถนา เขาเห็นความสุขที่เขายังไม่เจอ แทนที่เขาจะหันมามองตัวเอง หันมาทำงานกับชีวิตของเขาเอง เขากลับเลือกที่จะจ้องมองคุณ เลือกที่จะเปรียบเทียบ เลือกที่จะหวังว่าคุณจะล้มเหลว เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกดีขึ้น และนี่คือความจริงที่คุณต้องรู้ค่ะ คนที่อิจฉาคุณมักจะเป็นคนที่เคยอยู่ในระดับเดียวกับคุณ หรือแม้แต่เคยสูงกว่าคุณ แต่ตอนนี้เขาเห็นว่าคุณกำลังเติบโตกำลังพัฒนากำลังเดินหน้าไป ในขณะที่เขายังอยู่ที่เดิม และนั่นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก แต่ไพ่ใบนี้มีข้อความที่สำคัญมากสำหรับคุณค่ะ พลังต้านนั้นมันทำร้ายคุณไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะคิดอะไร ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ไม่ว่าเขาจะหวังอะไร มันไม่มีทางหยุดคุณได้ ถ้าคุณยังคงมั่นใจในพลังของ The Magician ยังคงเดินไปสู่ Ten of Cups ที่รออยู่ข้างหน้า คุณจะเดินผ่าน Five of Wands นี้ไปได้ ความอิจฉานั้นมันเป็นแค่เสียงรบกวน มันเป็นแค่ควันหมอก แต่มันไม่ใช่กำแพง คุณยังเดินผ่านมันไปได้ คุณยังเดินหน้าต่อไปได้ แต่คุณต้องรู้ว่ามันมีอยู่จริง คุณต้องยอมรับว่าใช่ มีคนอิจฉาฉันจริง ๆ และแทนที่คุณจะปล่อยให้มันกินใจคุณ คุณต้องเลือกที่จะเข้าใจมัน แล้วก้าวข้ามมันไป
และตอนนี้จักรวาลมีข้อความสำหรับคุณค่ะ จักรวาลกำลังบอกคุณว่า คุณไม่ได้มาไกลขนาดนี้เพื่อไม่หยุดเพราะคนที่อิจฉาคุณ คุณไม่ได้ใช้พลังของ The Magician มาตลอดเพื่อมาล้มเลิก แค่เพราะมีคนไม่อยากเห็นคุณสำเร็จ จักรวาลต้องการให้คุณรู้ว่า ทุกครั้งที่คุณรู้สึกถึงพลังต้าน ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่ามีคนดึงคุณลง ให้คุณหยุดแป๊บหนึ่งหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่เป็นสัญญาณว่าฉันกำลังเดินถูกทาง นี่เป็นสัญญาณว่าฉันกำลังเติบโต เพราะความอิจฉา มันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทำอะไรที่คุ้มค่าต่อการอิจฉาค่ะ ถ้าคุณไม่ได้โดดเด่น ถ้าคุณไม่ได้พิเศษ ถ้าคุณไม่ได้เติบโต จะไม่มีใครอิจฉาคุณหรอก ดังนั้น ในทางหนึ่งความอิจฉานั้นก็คือการยืนยันว่า คุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ดี คุณกำลังเปล่งประกาย จนคนอื่นมองเห็น และจักรวาลต้องการให้คุณยังคงเปล่งประกายต่อไป อย่าหรี่ตัวลง อย่าย่อตัวลง อย่าทำตัวเล็กลงเพื่อให้คนอื่นสบายใจ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้คนอื่นสบายใจ คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน เพื่อเดินไปสู่ความสุขที่แท้จริง และถ้ามีคนอิจฉาคุณในระหว่างทาง ก็ให้พวกเขาอิจฉาไปเถอะค่ะ นั่นคือบทเรียนของพวกเขาไม่ใช่ของคุณ บทเรียนของคุณคือ การยังคงมั่นใจในตัวเอง การยังคงเดินหน้าต่อไป การไม่ปล่อยให้พลังของคนอื่นมาดึงพลังของคุณลง จักรวาลกำลังบอกคุณว่า คุณใกล้ถึง Ten of Cups แล้วค่ะ คุณใกล้ถึงความสุขที่แท้จริงแล้ว คุณแค่ต้องเดินผ่านช่วงนี้ไป คุณแค่ไม่หันกลับ ไม่หยุด ไม่ล้มเลิก และเมื่อคุณเดินผ่านมันไปได้ คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างมากเลยค่ะ คุณจะรู้ว่าคุณแข็งแกร่งขนาดไหน คุณมีพลังขนาดไหน คุณมีความมุ่งมั่นขนาดไหน และคนที่เคยอิจฉาคุณ เขาจะยังอยู่ที่เดิม ยังติดอยู่ในความรู้สึกเดิม ในขณะที่คุณเดินไปข้างหน้าแล้ว ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ไปสู่ความสุขที่มากขึ้น จักรวาลต้องการให้คุณรู้ว่า คุณสมควรได้รับความสุขนั้นค่ะ คุณสมควรได้รับความสำเร็จนั้น คุณสมควรได้รับทุกสิ่งที่คุณใฝ่หา และไม่มีใครสามารถขัดขวางคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมให้พวกเขาทำ
และตอนนี้ถ้าข้อความนี้ตรงกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังนี้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้อยู่ ฝากไว้ในคอมเมนต์ว่า ฉันพร้อมรับสิ่งใหม่ค่ะ การที่คุณพิมพ์ออกมา มันเป็นการยืนยันกับจักรวาล เป็นการบอกว่า ใช่ ฉันได้ยินแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว และฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไป หรือถ้าคุณรู้สึกถึงพลังของข้อความนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตคุณจริง ๆ แค่พิมพ์เลข หนึ่ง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  เพื่อยืนยันกับจักรวาลว่าคุณเปิดรับพลังบวกนี้แล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไพ่ทาโร่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ และทุกครั้งที่คุณรู้สึกสับสน รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าโดนดึงลง ให้คุณกลับมาที่พลังของ The Magician ภายในตัวคุณ กลับมาที่ความเชื่อมั่นในตัวเอง กลับมาที่ความฝันของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ Ten of Cups ที่รออยู่ค่ะ ขอให้พลังที่ดีค่อยๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่มั่นคง ขอให้คุณรู้ว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด และขอให้คุณได้รับความสุขที่คุณสมควรได้รับค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ